เปิดเซตภาพล่าสุดอั้ม พัชราภาทำอึ้งทั้งไอจีโสดแล้วสวยขึ้นมาก อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอ นอกจากนี้เราสามารถติดตามชมภาพสวยๆของเธอได้จากอินสตาแกรม @อ้ำ_พัชราภา ทั้งสวยและแซ่บลงทีไรก็ทำคนดังและแฟนๆต่างกดไลค์และชมสนั่นไอจีทุกครั้ง ล่าสุดสาวอั้มโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมมาในลุคเสื้อแหวกอกลึก กระโปรงเอวต่ำโชว์หน้าท้อง พร้อมแคปชั่นระบุว่าเจอดาราน้องใหม่รูปสุดท้าย นึกว่าเป็นเจ้าของวันเกิด ซึ่งภาพนี้แห่กดไลค์กันเป็นแสน และแห่ชมแม่โสดแล้วสวยขึ้นมากอีกด้วยจ้า